สวัสดีค่ะ เอ่อ วันนี้ จะมาบอกว่าสำหรับคนที่ ไม่กล้าสั่ง เพราะว่ากลัวจะเสียเงินฟรีเนาะ เพราะว่าบางคนน่ะลองลองมาหลายอย่างมากๆแล้วอะค่ะ ก็ไม่เห็นผลสักทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตัวนี้อ่ะเป็น ลองดูนะคะ มันเป็นมาร์คออร์แกนิก อ่ะเห็นไหม คืออาจจะดูเหมือนมันแบบไม่น่าเชื่อหรืออะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่า มันจะมีอะไรที่มันบำรุงได้ขนาดนี้ค่ะ มันจะมีสองขนาดนะคะ ก็จะมีอ่ะ มีสองขนาด เดี๋ยวจะให้ดู มีแบบหลอด อ่ะ เอ้ย แบบหลอด แล้วก็แบบกระปุกค่ะ อันนี้เนาะ อืม มันจบทุกปัญหาผมเลยอะค่ะ กันช่างก็จะมีลูกค้าหลายๆคนนะคะ ที่ถามกันว่า เออไปยืดผมมา ผมเสีย นู่นนี่นั่น ดัดมา นู่นนี่นั่น แล้วก็ทำสีบ่อยมากเลย นู่นนี่นั่นนะ มันจะดีขึ้นไหม หายขึ้นไหม ตัวนี้เลย หายจริงๆ เพราะว่าตัวกันเองเนี่ย ก็ไปดัดมาค่ะ แล้วก็ไม่ชอบใจ แล้วก็ ตัดทิ้งเลยค่ะ พอตัดทิ้งเสร็จแล้วผมมันฟู แล้วก็เสียฝอยเนาะ แล้วก็เลยมาเจอตัวนี้ บำรุง คือการใช้ก็ไม่นานนะคะ ประมาณ สองสาม ครั้งอะค่ะ แล้วผมมันรู้สึกดีขึ้น นิ่มขึ้นเนาะ ก็เลยเอามาขาย เพราะว่าอยากให้ทุกคนที่มีปัญหาผม เสียเนี่ย ให้กลับมาดีขึ้นจริงๆ เพราะตัวนี้มันตอบโจทย์ได้ดีมากเลยจริงๆอะค่ะ ตัวนี้นะคะ อืม กัน อยากให้ลองอะ อืม บอกไม่ถูก แต่ไม่ใช่เพราะอยากขายหรืออะไรนะ แต่อยากให้ลอง เพราะว่าตัวกันเองอะไปดัดมาอะ แล้วตอนนี้เมื่อวาน เอ๊ะ สามวันละ สองวันละ สาม สองสามวันละ ไปยืดผมมา อะ เป็นไง ถ้า ถ้า ถ้าสม สมมุติว่าคนที่ผม เป็นฝอยๆอะค่ะ เอ่อ อืม เดี๋ยวกันจะเอารูปให้ดูเนาะว่า ตอนที่ไปดัดมาแล้วผมมันฝอยเป็นยังไงอะคะ แล้ว แล้วตอนนี้ไปยืดช่างบอกว่าผม คือผมดี ไม่ ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องตัดทิ้งเลยอะค่ะ อืม เนาะ เพราะว่าตัวนี้ พอตอนที่กันลงน้ำยาโกกอะค่ะ กันก็เอาอันเนี้ยไปมาร์กผมด้วย ห้านาทีแล้วก็ล้างออกแล้วก็ ก็ ก็เสร็จอะค่ะ <laughs> ตัวนี้ แล้วมันหอมมากจริงๆนะคะ มาบอกแค่นี้ ไปแล้ว